จากปัญหาการจัดทำงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ล่าช้ากว่าทุกปี รวมถึงความจำเป็นของรัฐบาลที่ต้องนำเงินไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติในพื้นที่ต่างๆของประเทศ ถึงขณะนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าย่อมส่งผลถึงการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพที่มีแนวโน้มต้องเลื่อนออกไป เพราะจากเดิมกองทัพบกมีแผนจัดซื้อเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคจำนวน สาม ลำ ในรูปแบบโครงการความช่วยเหลือทางทหารระหว่างกองทัพบกไทยกับกองทัพบกสหรัฐ ซึ่งเป็นโครงการจัดหาต่อเนื่องตามความจำเป็น แต่สหรัฐต้องนำเงินไปวางมัดจำไว้ก่อน ทำให้กองทัพบกไทยไม่สามารถดำเนินการได้ เนื่องจากความล่าช้าของงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลให้ในปีนี้กองทัพบกไม่มีการจัดซื้ออาวุธและยุทโธปกรณ์โครงการใหญ่ แต่จะเน้นวิธีซ่อมบำรุงเพื่อยืดอายุการใช้งาน ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อภารกิจหลักของกองทัพไม่ต่างกับกองทัพอากาศที่มีการขยับการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ฝูงใหม่ไปในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทดแทนเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่ต้องทยอยปลดประจำการและสิ้นสุดอายุการใช้งานในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง แต่สำหรับปีนี้มีโครงการใหญ่คือการอัปเกรดโครงสร้างและหน้าปัดเครื่องบิน ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ที่ใช้งานมากกว่า สี่สิบ ปีให้ยืดอายุการใช้งานออกไปอีก สิบ ปี พร้อมกับปรับปรุงเครื่องยนต์ให้เกิดความปลอดภัยกับนักบินและผู้โดยสาร ซึ่งหากไม่รีบดำเนินการจะหาซื้ออะไหล่ไม่ได้ในอนาคต นอกจากนี้กองทัพอากาศยังจัดหาเรดาร์ป้องกันทางอากาศทดแทนของเดิมที่หมดอายุการใช้งาน ซึ่งปกติเรดาร์ป้องกันทางอากาศมีอายุการใช้งานประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปี แต่ปัจจุบันกองทัพอากาศใช้งานมานานแล้วกว่า ยี่สิบห้า ปี และกว่าจะมีการตรวจรับเครื่องใหม่ รวมขั้นตอนกระบวนการจัดหาและติดตั้งต้องใช้เวลาอย่างต่ำ สาม ปี แต่เหล่าทัพที่จะกลายเป็นตำบลกระสุนตกขณะนี้คงหนีไม่พ้นกองทัพเรือจากปัญหาเรือดำน้ำขาดเครื่องยนต์ ภายหลังมีการทำหนังสือสอบถามไปที่สำนักอัยการสูงสุดควบคู่ไปกับการทำหนังสือไปยังบริษัท ซี เอส โอ ซี ของจีนที่ต้องส่งมอบงาน สามสิบ ธันวาคมปี หกหก ที่ผ่านมา พร้อมขอสงวนสิทธิ์เรียกค่าปรับ สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันในปีนี้กองทัพเรือยังมีรายการจัดซื้อจัดหายุทโธปกรณ์ สาม รายการ แบ่งเป็นจัดหาปีเดียวและโครงการงบผูกพัน คือเรือฟริเกตสมรรถนะสูง หนึ่ง ลำ งบประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ในงบผูกพัน สาม ปี ตามแผนยุทธศาสตร์กองทัพเรือ ซึ่งต้องมีเรือฟริเกต แปด ลำ ในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ทางทะเลทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน โดยปัจจุบันกองทัพเรือมีเรือฟริเกตใช้หมุนเวียนปฏิบัติงานสองฝั่ง อ่าวไทยเพียง สาม ลำ ประกอบด้วย เรือหลวงภูมิพล เรือหลวงตากสิน เรือหลวงนเรศวร จากเดิมมี ห้า ลำ แต่เรือหลวงกระบุรีและเรือหลวงสายบุรีโซน่าใช้การไม่ได้ จึงปรับภารกิจจากเรือฟริเกตมาเป็นเรือตรวจการใกล้ฝั่งแทน นอกจากนี้กองทัพเรือยังติดระบบอาวุธในเรือหลวงช้างที่เพิ่งรับมอบไปเมื่อปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก เพื่อทำหน้าที่เป็นเรือพี่เลี้ยงเรือดำน้ำและเรือบัญชาการในการสนับสนุนการยกพลขึ้นบกอีกจำนวน เก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท รวมถึงการปรับปรุงเรือหลวงปัตตานี วงเงิน สี่ร้อย กว่าล้านบาท ในประเด็นการจัดซื้อนั้นพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยม ผู้บัญชาการทหารเรือระบุว่าปัจจุบันเรือรบของไทยมีสภาพเก่าทรุดโทรมมากแล้ว อาทิเรือหลวงเจ้าพระยา เรือหลวงสายบุรี เป็นกลุ่มเรือที่มาพร้อมกับเรือนเรศวร ซึ่งปัจจุบันมีอายุกว่า สามสิบ ปีทำให้กองทัพเรือมีความจำเป็นต้องมีเรือใหม่มาทดแทน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพเรือต้องการเรือฟริเกต แปด ลำ ดังนั้นหากได้เพิ่มมาอีกหนึ่งลำ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะมีเรือประจำการไว้ทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทย อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ของสามเหล่าทัพอยู่ในภาวะที่ประจำการมานานหลายสิบปี ซึ่งที่ผ่านมาแต่ละกองทัพได้ทำการซ่อมบำรุงและอัปเกรดยืดอายุการใช้งาน ภายใต้การบริหารงบประมาณที่มีจำกัดของประเทศ ดังนั้นต้องจับตาว่าในงบประมาณการจัดซื้อของกระทรวงกลาโหมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การกำกับดูแลสุทิน คลังแสง รัฐมนตรีกลาโหมจะตกเป็นเป้านิ่งของฝ่ายการเมืองมากเพียงใด เมื่อการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ของกองทัพก็เป็นประเด็นที่พรรคก้าวไกลยังเดินหน้าตรวจสอบต่อไปอย่างแน่นอน